ได้
คุณน่ารักเกิน
น้อง
กูต้องปิดเพลงไหมตอนเล่นน่ะ อุ้ย ไม่มีไฟฉายเหรอวะเนี่ย วู้วู้ อะไรวะมืดเกิน ตรงเข้าไปหรือเปล่าไม่ใช่
เปิดตะเกียงเปล่าเห็นตะเกียงข้างหน้าไหมนะ
ไหนวะไม่ได้เลย
เอฟ
อ๋อเอ้ยเออว่ะ โอ้โหแม่งไม่บอกกูเลยว่าเล่นยังไงเนี่ย เปิดเปิดดีนะเปิด อ๋อคลิกซ้าย เฮ้ยรู้ได้ไงอะว่ากด F อะ ย่อไงวะ control
จะเล่นจบแล้วดู
เอาเนี่ย
นะย่อมึงก็ต้องเอาขาลงไปต่ำ
งั้นเดี๋ยวกูมาแล้วกันแป๊บ
ๆเออเดี๋ยวไปย่อตัวจริงเหรอมึงทำตามด้วยมึงต้องต้องทำตัวตามเด็กด้วย
อ่ะได้เลยเพื่อนกูต้องแบบไปหาไฟแช็กมาไหมแล้วก็จุด
เออ
คอนเทนต์ชิบหาย
เฮ้ย
แล้วก็เผาบ้านมึงทิ้งเหรอเพื่อน
คือให้กูเล่นท่ามกลางความร้อนเนี่ยเพื่อความกดดันปะ
อืม
แล้วกูจะเอาบ้านที่ไหนอยู่วะเพื่อน
อืม ไม่ต้องอยู่อ่ะ
เฮ้ยออกมาแล้วว่ะง่ายเกินมียากกว่านี้ปะวะ
โอ้ เก่งไล่ควาย
<laughs> ถ้ากูโดดลงไปจะตกปะวะเนี่ย
ไม่โต
เนี่ย
มีภาคสองนี่ภาคสองราคาเท่าภาคหนึ่งปะ
ไม่รู้
เอ้า กูเปิดไฟพร้อมกับอันนี้ไม่ได้เหรอเนี่ย
เฮ้ยแต่แต่ถ้าซื้อใน Epic มันก็มันมันจะคืนเงินให้นะ
แซดเออว่ะ
มันมี
เอ้ยเออเออ Epic
นี่นี่ มีโค้ดลดราคา
ซื้อแล้วมันก็แจกฟรี
เชีย
เฮ้ยเอาว่ะเอ้า ผมมืดเกิน
ไอ้ปกมึงหาอะไรถือด้วย
อุ้ยชื่อแตกแล้ว <laughs> มันจะเกิดมาใหม่วะ ชิบหายละ
มันไว้ปล่อยวิญญาณว่ะปก
ไม่รู้ว่าเออเฮ้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ปล่อยวิญญาณเข้าสู่โซซตี้ว่ะ
เฮ้ยโซอีเตอร์
เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> บีดไอ้สัส
ไม่ใช่เหรอ ผิดเรื่องผิดเรื่อง
เฮ้ยอุ้ย
โซอีเตอร์
มึงต้องผูกคอตามนะเว้ยปกหมายถึงของจริงอ่ะ
ไปเลย
งั้นเดี๋ยวกูมาแล้วกันนะแป๊บนึง
เย้
โอ้โห
เย้
ถูกต่อดัง
มึงไม่อัจฉริยะเลย มึงเอารองเท้ามาทำมะเขือที่อะไรล่ะ
นี่ไง
มึงเพ้ออะมึงไปเอาเก้าอี้มาเร็ว
มึงปีนท่อขึ้นไปดี
เฮ้ยมันจับยังไงวะเอ้ย
กด
เออ
กด F ไปเออดันดัน
โอ้โห อ่า
เอาว่าบกเข็นเก้าอี้เร็ว
คือ <laughs> มันบังคับยากจังวะ
เฮ้ยเด็กเขาตัวเล็กไงเวน
ไม่กูผลักตรงๆเลยเนี่ยอะไรเนี่ยไปเออ
เฮ้ยเขาต้องแบบเสริเสริมสร้างความ advance เนี่ย
อะไรวะ
เดี๋ยวง่ายเกิน
อุ้ย เข้าไปสิเข้าไปสิ อ่ะว่าแค่นี้พอละ
เฮ้ย มึงจะกระโดดยังไง งานผิดด้านเลยเวน เออนั่นแหละ
เอ้ยอย่าวะ เฮียเพื่อนผมฉลาดเกินเล่นคนเดียวไม่ผ่านนะเนี่ยเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
อะไรวะน่ะ
เข้าห้องไอ้สัส
โอ้เพลงโคตรแบบโคตรไม่เข้าอ่ะ
เปิดตู้แล้วเปิดตู้
เปิดตู้เหรอเปิดได้เหรอ
ไม่รู้ มีรอยมืออ่ะ
เฮ้ยเอาว่ะไอ้โฟสฉลาดเกินฉลาดเกิน
เฮ้ย
เฮ้ย
เปิดได้จริงด้วย
ฉลาดเกิน
เปิดได้จริงๆด้วย
กูเดานะเนี่ย
เปิด
เฮ้ยเฮียฉลาดเกิน
เปิดได้จริงๆด้วย
โอ้คนโง่เล่นเกมนี้ไม่ผ่านนะเนี่ย
มันอัจฉริยะว่ะ
เวนอมไม่เคยดู อ้าอ้า
อุ้ยโดนปิงแดกตายผมหน้า เนี่ยเวนอมของจริงไอ้เหี้ย
เวนอมของจริง
เออ
เวนอมจริง
เอามาดิครับมาดิครับ
กระโดดไปหามันเออ ให้มันกระดึ๊บหาให้มันกระดึ๊บหา
วู้
หลอกล่อมันก็หลอกล่อมัน
นี่จับไม่ได้ดิงงงงงงอ่ะ
พวกวันนี้มึงก็เล่นไม่จบหรอก
อ้าย
ไอ้
กระโดดไป มึงไม่กระโดดออกไปอ่ะ เหี้ย
พอพอพอผ่านตรงนี้สักที
อะไรวะเนี่ย
เออเดี๋ยวก็เจอเวนอมอีกตัวหรอก
มึงเล่น มึงเล่นแบบ speedrun นี่บุก
อ่ะจัดไป คือแบบสิบนาทีจบเกมเลย
นี่ปึ๊บปึ๊บเจอก็หลบไงหลบปึ๊บปึ๊บปึ๊บยังยังโหลงมาช้าเกินจับไม่ได้หรอกลงมาช้าอย่างเงี้ย เอาสับเป็นเอามันต้องกดคลิกแล้วโอ้โหแล้วเนี่ย มาแล้วเฮ้ยไปไป เฮ้ยเกือบเกือบมีข้างบนอีกสองตัว ใช่เหรอวะ กินตายเลยก่อน
ดึงดึง
ดึงเหรอ
อยู่ข้างล่างดิ
เฮ้ยไอ้โฟสเกินเกิน
ไอ้ชิกูเดานะเนี่ย
เกิน เกิน เฮ้ย
เฮ้ยมึงวิ่งตามไป
เอออะไรอ่ะ อันนี้คือกูกูไม่ได้เพลใช่ไหมกูสามารถไปต่อได้ใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันโอ้ยเกินเจอตัวเฮ้ย เฮ้ยปิงปิงปิงเฮ้ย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 โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไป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  ไอ้เหี้ยที่เนี่ยอ๋อกดค้างกดค้าง นี่อะไรวะเช้าลืมตาขึ้นมาเจอเธอเป็นนายกตู่ เช้าเป็นเอ้ยเออร้อยเหรอ เจอเธอในยามเช้าตู่ไอ้ท่านไอ้ต้องเปิดไฟดิเออโหง่วงนาน จุดจุดจริงๆแล้วบอกไอ้โฟสเหงาแล้วเหรอ
อุ้ย
เอาเทียนมาด้วย รอ ไอ้โป
หมุนหมุน
อ๋อต้องทิศต้องเดียวกันด้วย ต้องกดซ้ายสลับขวาด้วยโอ้โหเอ้ยเอาอันนี้ ลงมาลง
เอา
เออ เฮ้ย ใจเย็นพี่ชาย
อะไรอ่ะอุ้ย
ใจเย็นพี่ชายสไลด์ได้ป่ะสไลด์เอเปก
รีบไปทัน เฮ้ยทันทันทัน
วิ่งเลยเพื่อน
ไป
สไลด์เอเปกได้ปะวะ
ย่อกันเอ้ยมันสไลด์ได้จริงกันเนี่ย
เออ กูเคยเห็นอยู่
เอาว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
ไปไป เฮ้ยมอไซค์มอไซค์แน่ๆมันก็เร็วเกิน ไม่ใช่อ้าว นี่เป็นฉากเฉยๆเปล่าเฮียต้องดูภาคสองก็มีฉากเยอะนะว่าไอ้ไฟข้างบนน่าจะเป็นประเด็นไปไหนวะไปให้มันเรื่อยๆนะเฮียน่าเลยพี่ชาย อะไรเข้าไปดิอุ้ย
เพลงเริ่มระทึกขึ้น
เพลงอะไรเนี่ย เพลงเธอมันรอบฉันฉันมันรอบเธอไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่กูหมายถึงว่าเพลงนี้เนี่ย
หยิบเช็ดชู่ออกมาปาเล่น
เออเอาทิชชู่ปลาไปลอดกรงไปดิพวก เดินเอาตัวไปชนที่พวก
เฮ้ยเอือ
ตาย อุ้ย
มันได้ทำอะไรวะ
ไปจับไฟฟ้าเฉย
แต่มันปาได้ไม่ใช่เหรอ
อันนี้อะไรอ่ะ จุ๊บ
เฮ้ย ไอ้โฟก
อุ้ย
เฮ้ยหรือมันต้องเอาไปห้องนู้นวะห้องข้างข้างหลังปะ
พี่ปกเห็น
เอาเปิดน้ำไงใช่ป่ะ
ช่องนั้นว่า
เอ้า
ช่องเอเปล่า
นี่
ออกช่อง
นี่ไง
ไง
เอเปล่า
ไอสัตว์
ออกปีนท่อน้ำเปล่า
อ๋อนี่ไงที่ปิดเนี่ย
เฮ้ยนี่ไงเออ
อะไรวะเนี่ย
แม่งประตูบัง
<laughs>
แล้ว โดด
เฮ้ยมันมีเสียงนาฬิกา
ที่วิ่งแล้ว
เออไป ไปไปไป
ไฟกัน เอาแล้วให้กูขึ้นมาทำไมอ่ะ
มันต้องมีสาเหตุดิ
เออ เตะพวกนี้ลงไปก่อน ลงไป
อ๋อมันต้องไปปิดไฟอีกครั้งหนึ่งว่าไอ้ปก
กูต้องปีนกลับไปปิดอะนะ
เดี๋ยวพึ่งสิมไปดูทางออกก่อนว่ามีอะไรบ้าง ทางขวา
ไปหาทางปิด ทีมนะ
ก่อน
รถไฟ
เนี่ยเห็นป่ะ
เฮ้ยเออไอ้เหี้ย
ไปวิ่งเลยเพื่อน วิ่งทางเลยลงไปเร็ว แล้วมันจะจะไปนานแล้ว ไปดีกว่ามาแล้ว ยายทันอุ้ย เออทันเอาว่าโหฉลาดเกินเนี่ยทันแค่ทันแค่สองวิมันจะมีประตูไหนเปิดไหมกูไม่จำสแกนเนี่ย ไม่รู้โอ้โหประตูเยอะขนาดนี้ก็มีว่ะอ้าวไม่มี อะไรวะแค่มึงดูฉากเฉยๆ
กูสาสร้างมานะ
เฮ้ย
เฮ้ยเนี่ยต้องแอบ
สิ่งเดียวที่ต้องการ เออไปไหมน้องชาย นายช้องน้องชาย ไปไป นายพี่ชาย Let's go เออ
เฮ้ย
เฮ้ยมีคนนอนอยู่
โปรดเลิกเขา
เฮ้ย
ไป
นี่อะไรอ่ะปีศาจเหรอ
อะไรอ่ะไอ้เหี้ยน่ากลัวเกิน
มันจะแดกเด็กแล้ว
มอง
กูต้องจุก
มองไม่เห็นนะเว้ยรู้สึก
ใช่เหรอ
มั้ง
ไปแล้ว
ไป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 เดิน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  ออกขวาออกขวาออกขวา
โอ้
นี่เด็กมันนอน
ไปแล้วกูไปแล้ว
รถ
เด็กน้อยเด็กน้อยปลากลัวว่ะ
โอ้โห เนี่ยนี่มันโคตรจะทูมไรเดอร์เลยนี่หว่า
<laughs>
ทูมไรเดอร์มันก็เล่นไม่จบ
น้องหิวน้องหิว
ใช่เหรอ
ใช่น้องหิว
เฮ้ย เวละ
แดกหนูเร็วพวกแดกหนู
ได้เลยอุ้ยมันหิวจริงนะเนี่ย
จับหนูเด็ก
เชี่ย
หาหนูกินเร็ว
อย่าหิวอย่าหิวคนเราต้องกินข้าว
หิวหิวหิวหนักหิวหนัก
ไอ้เชี่ยขารีบเลยมึงดูดิ
หิว
เชี่ย
ขารีบเลยหรือมันรีบอยู่แล้ววะ
โอ้ยโอ้ยขอกินข้าวหน่อยครับ
น่าจะใช่นะ ขามน่าจะรีบอยู่แล้วนะเพื่อน
ขอกินข้าวหน่อย
เฮ้ย ใจดีไหม
ปลา
อุ้ยโอ้ย
เปิดตู้แล้วบอก
มันเปิดไม่ได้ว่ะ
มันก็โดดไปเลย
กระโดดข้ามไป ผมกระโดดเร็วไป
ลาก่อนเพื่อน
กลับมาก่อน
อ๋อเวียง เวียงไปเวียงมา
เออมึงก็ตามไปเลยเพื่อน
โอ้ย
เฮ้ยทันว่ะเยส
ทันแล้วไม่ทันเฮ้ย
เอ๊บอ่ะ หมา
เดี๋ยววิ่งไปทางซ้าย
ดูเดี๋ยวไหลประตูหรือเปล่า
ออกมา
นม
เออใช่เอามันมันน่าถ่วงให้ไอ้ไซมา เดี๋ยวตรงนั้นแหละ แต่เป็นอ่ะสิ่งที่มึงถึงจุดจุดจบเลยนะเพื่อน เราผูกคอตายเลย เออเออตัวมึงหนักกว่าไอ้เชือกนี่วะเนี่ยใช่เหรอไอ้ไอ้เหล็กแจ๊ก ไม่อยากจะเป็นกลมๆได้นะ
กระโดดด้วยกระโดด
มันต้อง มันต้องซอยแบบ
อึบ
ร้อยเมตรป่ะ
ต้องจูต้องจุกต้องจุก
สี่คูณร้อยอ่ะ
กระโดดลบกระโดดลบ
นี่มาดิครับ
ไม่ไม่แล้วมึงจะหมุนทำมะเขืออะไรวะนะไปเร็ว
เอ้า
สี่คูณร้อยเฉย
เฮ้ย
เอ้า
ที่เดิมปะเนี่ย
อ๋อมันนี่ไงมันดับ มันดับไปนี่ให้อ่า
ดับไฟไง
อ๋อ
ว้าว
เกมนี้มี boss fight ด้วยเหรอวะ
เฮ้ย
ไม่รู้
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีเหรอ
ไม่มี
โอเค